ต่อกันเรื่องของไอซ์ปรีชญา
อุ้ยอันนี้แซ่บมากพริกร้อยเม็ด <laughs> ยังไงเจมพูดสิอยากรู้เลย
<laughs> เธอเล่าแล้วกันเพราะว่า
ไม่สะดวกจริงอันนี้ไม่แซ่บเลยไม่แซ่บเรื่องราวเลย
<laughs> ก่อนหน้านี้ไงที่มีเรื่องราวที่แบบว่า
ครับ
จียอนฮั่นเป็นเหมือนรักสามเศร้านะฮะซึ่งฮั่นก็ออกมาบอกแล้วว่าจริงๆแล้วทั้งสองสองฝ่ายก็เป็นพี่น้องนะฮะอืืม
อ่า ครับผม อ มอยากจะเป็นห้ามจังเลยอ่ะ
ทำไม
เรื่องไม่
ฉันอยากเป็นจียอนมากกว่า
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นจียอนค่ะ
ฉันอยากเป็นจียอนนะเออจะได้พูดคุยกับฮั่น
โอเคค่ะ จียอนอันนี้อะไรอันนี้
จะได้พูดคุยกับฮั่นนะฮะ
<laughs> โอเคค่ะ
แต่เรื่องของไอซ์ไม่จบตรงนี้นะฮะไอซ์มาเกิดเรื่องราวเกิดขึ้นอีกตรงนั้นฮะ
ครับ มีต่ออีกค่ะก็ไม่ก่อนอันนี้เขามีรายการด้วยกันใช่ไหม
ไปกันที่อีกวงจรหนึ่งฮะนะฮะล่าสุดนะฮะอดีตดาราสาวน้องคุกกี้ออนลินนะฮะได้เข้าไปคอมเมนต์หาไอซ์ใน
ฮ่า ครับ
ไอ จี โดยระบุข้อความว่า
ว่า
ตอบ direct หน่อยค่ะ
อุ้ยจะสั่งของกันเหรอฮะ
อันนี้ใส่อารมณ์เบาๆนะคะ
เหรอฮะ
แต่ถ้าบทตอบ direct หน่อยค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราใส่เสียงเข้าไปเอง
แล้วหลังจากนั้นก็มีนะฮะคนมาตอบในคอมเมนต์ของสาวคุกกี้ใน ไอ จี ของไอซ์เธอเข้าใจใช่ไหมเออนะฮะเธอต้องเข้าใจนะ
ครับ ครับครับ เคลียร์เคลียร์เคลียร์
บอกว่าคุณไอซ์กำลังโดนแฟนคุกกี้หลอกอยู่ค่ะ
อุ้ย
คนที่คุณคุยเขามีแฟนแล้วนะคะตอบ direct ทีค่ะ
ไม่จริง นี่ใครเนี่ยมาเป็นขบวนการเหรอเนี่ย
ส่วนอีกข้อความ น่าจะเป็นเพื่อนๆกันแหละเนอะส่วนอีกข้อความก็คอมเมนต์ว่าเห็นใจผู้หญิงด้วยกันนะคะ
เออ ครับ
คบกันมาสิบเดือนแล้วเห็นใจกันหน่อย
อุ้ย
ไอซ์คะตอบ
เผ็ด
direct ค่ะตอบ direct ค่ะตอบ direct ค่ะตอบ direct ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวเย็นๆทำงานอยู่ค่ะ
ดิฉันก็เมาส์ไปตามเนื้อผ้านะฮะ
โอ้ ยรีบกันเหลือเกินครับ
งานนี้ต่อมความสงสัยนะฮะของชาวเน็ตนะฮะฟูฟ้องขึ้นมา
ตอนนี้น้องก็ฟูแล้วก็อยากรู้
ฟูเป็นฟูเป็นไฟขัดหม้อเลยค่ะ
เดี๋ยวเปรียบเทียบอะไรกับไฟคันหม้อวะ
นะฮะเขาไปสืบมาเธอเขาบอกว่าสืบมาจะรู้ว่าหนุ่มที่กำลังพูดถึงนั้นเนี่ยคือหนุ่มนักธุรกิจดาวรุ่งชื่อชิตพลมั่งพร้อมประธานกรรมการบริหารผู้ก่อตั้งบริษัทแสนรู้
ยังไงฮะ ใครอ่ะ ทำไมเก่งจัง อู้ ดูดีด้วยนะ
ดูดีด้วยไง
ครับ
เป็นฉันฉันก็คุย
หูเจ๊ทางเจ๊เลย
แต่ฉันไม่รู้ว่าเขามีใครหรือเปล่า
อ่ะอันนี้ก็ไม่รู้เนาะ
แค่นั้นไม่พอสาวคุกกี้ยังโพสต์ในไลน์ซึ่งอ้างว่าเป็นการโพสต์ไลน์อ่ะเป็นข้อความทางไลน์นะฮะซึ่งอ้างว่าเป็นการคุยกันของสาวไอซ์กับหนุ่มชิดนะฮะลง
ครับครับ
ไอ จี Story พร้อมเขียนข้อความว่าเจ็บดีจังจากนั้นเธอก็โพสต์ความหวานกับฝ่ายชายใน
อ่า
ไอ จี Story แบบรัวๆโอ้ยตายแล้ว
ครับ ทำไมแซ่บขนาดเนี้ย
วันนี้นะคะไอซ์เธอเจอกองทัพนักข่าวแน่นอนจ้ะ
ยังไงฮะ โอ้โห
บ่ายสามนะจ๊ะอืม
เป็นห่วงแทนเลยยังไงก็
งานนี้ งานนี้ฉันไม่ได้เป็นพิธีกรด้วยอ่ะ
<laughs> ยังไงก็ดูแลตัวเองด้วยแล้วกันนะน้องไอซ์วันนี้ได้โดนถามกันเยอะ
แต่เข้าใจนะเรื่องราวแบบนี้เนี่ย
ครับ
คือยังไงก็ต้องตอบ
จริง
จริงไม่จริงก็พูดไปตามความจริงเนาะ
ถ้าเราไม่ตอบเองมันจะมีข้อมูลจากที่อื่นมาซึ่งมันก็อาจจะผิดบ้างถูกบ้างเราก็ไม่รู้นะฮะ
มากมาย อาจจะมีปากสั่นบ้าง
พรุ่งนี้เราติดตามข่าว
แล้วก็ ถ้าเกิดว่าพูดจริงโอเคพูดไหลลื่นแต่ถ้าเกิดว่ามีการแบบใส่นิดนึงอาจจะต้องจิบน้ำ
ครับ หลังๆอ่ะนักข่าวเก่งด้วยไง
ใช่
แบบจี้ข่าวเก่งมากอ่ะ
อ่ะ ทำไมอ่ะขอจิบน้ำเลยอ่ะ อ่ะ ตอบไม่คล่อง
ครับผม ครับผมคอแห้งนะช่วงนี้คอแห้งเลยเป็นกำลังใจให้นะเพราะจริงๆผมว่าคนที่อยู่ในสภาวะแบบนี้เราไม่รู้ว่าเขาอาจจะไม่รู้เรื่องอะไรเลยก็ได้ไงนะครับอ่ะเดี๋ยววันนี้รอตามข่าว
อีวอ ใช่ เนาะ โบ โลกสวย
โลกสวยเพราะว่า
ตอนนี้นะน่าจะทำแบบ ซี จี กราฟิกนะเป็นโลกสวยอยู่บนหัวโบฟิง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 
ใสๆเลยนี่ไม่รู้เรื่องเลยเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้เราตามข่าวของเรา
ฮะ